ไม่ต้องกลัวงาน HR เพราะจริงๆงาน HR ใครๆก็ทำได้ แต่ทำให้ดีสิยาก สำหรับคนที่มาจากสายงานอื่นนะครับ อันนี้คืออาจจะทำงานสายงานอื่นมาแล้วก็ ถูกย้ายให้มาอยู่ HR ถูกมอบหมายให้มาทำงาน HR ถูกให้มาช่วยงาน HR ขอร้องให้มาทำงาน HR อาสาสมัครมาทำงาน HR ไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ เมื่อคุณเข้ามาแล้ว อยากจะบอกว่างาน HR ใครๆก็ทำได้จริงๆนะแต่ทำให้ดีสิทำยังไงนะฮะอยากให้กำลังใจกับคนที่เป็นก็เรียกว่าไม่ได้จบ HR มาไม่ได้ทำงาน HR มาบางคนบอกกลัวทำไม่ได้เราไม่มีความรู้เราไม่มีพื้นความรู้เรื่อง HR มาก่อนเลย เดี๋ยวจะให้ ข้อคิดนะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงาน HR มาใครที่ไม่ได้ทำงาน HR มาเนี่ยอยากจะให้กำลังใจว่างาน HR ใครๆก็ทำได้จริงๆนะครับคุณก็ทำได้ ไม่ยากงาน HR ก็คือไม่ต้องจบอะไรมาก็ทำได้ สิ่งแรกที่ต้องมีคือรักในงานสิ่งที่สองก็คือสนใจอยากทำมันสิ่งที่สามก็คือหมั่นศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากฝากคนที่มาจากสายงานอื่นที่ไม่ใช่ HR แนะนำอย่างนี้ เรียนภาพกว้างของ HR ก่อน ตกลงงาน HR คืออะไร รับคนพัฒนาคนดูแลคนจ่ายเงินเดือนผลตอบแทนโปรโมทพนักงาน ดูแลเขาอยู่ดีกินดีให้เขาอยู่กับเรานานอ่ะสมมติคุณรู้ภาพรวมแล้ว ต่อไปนะครับ รู้ลึก รู้ภาพกว้างเสร็จรู้ลึก ตกลง recruitment คือสรรหาและคัดเลือกเขาทำอะไรกันบ้างนะ รู้ลึกหลังจากนั้นระหว่างที่รู้กว้างและรู้ลึกผมแนะนำอย่างนี้ ลองเอาสิ่งที่เป็นความรู้ทางด้าน HR ที่คุณเริ่มมีเนี่ย ย้อนกลับไป เชื่อมโยงกับหน่วยงานที่คุณเคยทำ เช่นคุณเคยอยู่ผลิต อ๋อตอนสัมภาษณ์พนักงานอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะตอนคุณอยู่ผลิตคุณอาจจะได้แค่สัมผัสเสี้ยวหนึ่งของงาน HR ก็คือแค่สัมภาษณ์คนแต่คุณไม่รู้หรอกว่าก่อนและหลังการสัมภาษณ์คนเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้าง ลองนำความรู้จาก HR ที่คุณได้กลับไปเชื่อมโยงกับงานหน่วยงานเก่าคุณ หรือไม่คุณก็ลองเอาความรู้นี้ไปช่วยหน่วยงานเก่าคุณดูสิ แล้วคุณก็จะได้เก่งขึ้นเร็วขึ้นเหตุผลเพราะว่า คุณมีประสบการณ์อยู่แล้วนี่ในการเป็นอยู่หน่วยงานอื่นเอาความรู้ HR กลับไปช่วยเพื่อนลูกน้องหน่วยงานเก่าที่คุณมานะครับ อันนี้หลังจากนั้นพอเรียนรู้เสร็จแล้ว ก็ ให้ค่อยๆเรียนทีละเรื่องอย่าเรียนเยอะก็เรียกรู้ภาพกว้างแล้วก็ลงลึกทีละงาน เพราะถ้าเกิดคุณเรียน กว้างทั้งหมดแล้วก็ลึกทุกงานเดี๋ยวคุณก็จะงงกับชีวิตคือใช้ไม่ทันนะคือความรู้ที่เรียนมามันเยอะเกินใช้ไม่ทันแล้วความรู้ลึกเกินนะจะฝังตัวเองอยู่ในตรงนั้นนะครับก็หลังจากนั้นให้ลองฝึกเชื่อมโยง เฮ้ยถ้าเกิดคุณอยู่หน่วยงานเก่านะแล้วคุณมีปัญหาอย่างเงี้ย เช่นพนักงานเข้ามาแล้วก็อยู่ไม่ได้สักคนลาออกมาเลย คุณลองเอาความรู้ HR ที่เป็นเรื่องสรรหา ความรู้ HR เรื่อง job description ความรู้ HR เรื่องการจ่ายผลตอบแทนความรู้ HR เรื่องแรงงานสัมพันธ์ลองไปวิเคราะห์ปัญหาดู ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เพราะบางทีคนบางคนออกเพราะว่าเงินเดือนสู้ที่อื่นไม่ได้ คนบางคนออกเพราะหัวหน้าไม่ดีคนบางคนออกหรือไม่ผ่านทดลองงานเพราะว่าอยู่กับเพื่อนไม่ได้ คนบางคนออกเพราะว่าเดินทางไกล คุณจะเริ่มกลับมารู้ว่าอ๋อจริงๆปัญหาเดียวกันแต่สาเหตุอาจจะมาจากหลายเรื่องของงาน HR ก็ได้ไม่ได้มาจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะมิฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้เรื่องเดียวอ๋อสงสัยหาคนมาไม่ตรงสเปคมั้งก็เลยไม่ได้ หาคนมาสงสัยหัวหน้าดูแลไม่ดีมั้งเลยอยู่ไม่ได้ ตัดสินแบบนี้ไม่ได้ งั้นคุณต้องฝึกเรียนรู้ปัญหาหน้างานที่เป็นงานเก่าคุณแล้วก็เอางาน HR ทุกด้านไปวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อยากแนะนำคนที่มาจากสายงานอื่นที่ไม่ใช่ HR นะครับ ถ้าเราเข้ามาปุ๊บแล้วมีเพื่อนๆ HR ที่จบ HR มา เปลี่ยนวิธีคิดนิดนึงตอนแรกรู้สึกโอ้เราด้อยกว่าคนอื่นเนอะเราไม่มีความรู้เรื่อง HR เลยรู้สึกคนนี้พูดกันเรื่อง turnover rate คนนี้ employee engagement คนนี้เราจะงงกับเพื่อนๆที่พูดศัพท์ HR มากเราเป็นคนแปลกหน้า เอาใหม่ครับ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่อย่ามัวแต่เขาเรียกว่า พะวงหรือกังวลกับสิ่งที่เราด้อยกว่าคนทำงาน HR ที่เขาเรียนมา แนะนำงี้กลับมาดู เรามาจากสายงานไหนแล้วเราเก่งกว่าคน HR ตรงไหนเช่นคุณมาจากสายงานที่เป็น เก่งเรื่องตัวเลข คุณสร้างจุดเด่นของคุณเลย ว่าถ้าเป็นเรื่องตัวเลขเนี่ยคุณเป๊ะ ถ้าคุณนำเสนอผู้บริหารด้วยตัวเลขด้วยกราฟเนี่ยคุณเก่งกว่า HR คนอื่นมาก เอาตรงนี้มาเป็นจุดเด่นหรือคุณเป็นคนพูดเก่ง คุณก็เอาจุดเด่นตรงนี้มาช่วยงาน HR เช่น HR Present ไม่เก่งนำเสนอไม่เก่งเอาจุดเด่นมานะครับอันนี้ก็จะทำให้เราโดดเด่นคือเขาเรียกว่า มีจุดเด่นเป็นจุดขาย ก็คือเอาความเด่นของวิชาชีพเดิมเรามาใช้กับงาน HR แล้วยิ่งถ้าเกิดความเด่นของเราตรงนั้นมันเป็นตัวที่มันแก้จุดด้อยให้ HR ได้โอ้ยิ่งดีมาก เช่น ตัวอย่างนะ HR บางคนทำกราฟสวยเชียวแต่มันก็เลยเป็นกราฟที่ไม่ตรงกับตัวเลขเช่นใช้กราฟแท่งเขาไม่ใช้ก็หรอกใช้กราฟใยแมงมุมดูสวยมากเลยแต่ไม่ใช่เฮ้ยแต่คุณเป็นคนที่แบบ เคยทำงานวิเคราะห์ข้อมูลมาก่อนอยู่ในงานอื่นคุณมาทำให้หน่อยนะครับ อย่างนี้ก็เราเรียกว่าแจ้งเกิดจากจุดที่เป็นจุดกำเนิดของเราคือสายงานเดิมเราเก่งตรงไหนเอามาแจ้งเกิดในงาน HR แล้ววันหนึ่งเครดิตคุณก็จะมานะครับแล้วคู่แข่ง HR ที่เป็นมืออาชีพไม่ต้องกลัวครับส่วนใหญ่จบ เขาเรียกว่าสายสังคมศาสตร์รัฐศาสตร์ไสยศาสตร์ ไม่ต้องกลัวถ้าใครมาจากสายที่วิทยาศาสตร์ คุณมางาน HR นี่เพื่อนชอบมาก เพื่อนจะโยนงานวิทยาศาสตร์ให้คุณแน่ๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบกัน เป็นจุดอ่อนของงาน HR ก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่ไม่ได้จบ HR มานะครับ